นักกีฬาฟุตบอลของโรงเรียนพิรยานาวินคลองหินวิทยาเนี่ยเป็นนักกีฬาที่มีอัลกุรอานอยู่ในหัวใจ เวลาที่เล่นฟุตบอลสามารถที่จะควบคุมอารมณ์ความก้าวร้าวได้ ตอนเช้าตื่นมาก็มีการท่องจำอัลกุรอาน และก็ออกมาซ้อมนะครับ ซ้อมเสร็จก็ท่องจำอัลกุรอาน หมุนเวียนอย่างนี้เป็นวงจรครับ สวัสดีครับ ผมมุฮัมมัดซัลมานอาจอ่อนนะครับ ประวัติการศึกษานะครับก็จบมัธยมศึกษาตอนปลายนะครับที่อิสลามวิทยาลัยแห่งประเทศไทยกรุงเทพมหานครนะครับระดับปริญญาตรีนะครับสาขาเศรษฐศาสตร์และการจัดการในอิสลามนะครับจบระดับปริญญาโทในสาขาการบริหารและการจัดการศึกษาอิสลาม ซึ่งทั้งสองจบที่คณะวิทยาการอิสลามนะครับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีครับปัจจุบันนะครับก็เป็นผู้อำนวยการอยู่ที่โรงเรียนพิรยานาวินคลองหินวิทยายะลานะครับก่อนหน้านี้ก็เป็นครูมาก่อนนะครับซึ่งเก็บประสบการณ์ผ่านมาหลายโรงเรียนด้วยกันนะครับซึ่งในปัจจุบันก็อยู่ที่โรงเรียนพิรยานาวินคลองหินวิทยายะลา ซึ่งโรงเรียนอยู่ที่ตำบลยุโปอำเภอเมืองยะลาจังหวัดยะลานะครับ ก่อนที่จะมาเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับก็ได้เป็นครูมาก่อนนะครับที่จริงเนี่ยถ้าเกิดว่าดูสายงานหลังจากจบปริญญาตรีเนี่ยผมเรียนเศรษฐศาสตร์นะครับก็น่าจะไปในด้านของการเงินการธนาคารนะครับแต่ว่ามีจุดพลิกผันที่ว่าต้องมาเป็นครูนะครับเนื่องจากว่าผมเนี่ยได้มีอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับเป็นอาจารย์ระดับปริญญาตรีนะครับท่านมีโรงเรียนนะครับและก็ได้สอบถามผมมาว่าอยากจะไปร่วมงานกันไหมนะครับที่โรงเรียนวันนั้นท่านอาจารย์โทรมานะครับให้คิดหนึ่งคืนนะครับแล้วก็หกโมงเช้าของวันถัดไปจะขอคำตอบคืนนั้นนอนไม่หลับครุ่นคิดนะครับว่าจะไปหรือไม่ไปนะครับก็ได้โทรไปสอบถามทางบ้านนะครับก็ไม่มีปัญหาอะไรก็เลยบอกอาจารย์ว่าโอเคครับขอลองไปเป็นครูสักระยะหนึ่งนะครับตั้งเป้าไว้เพียงสามเดือนนะครับหากมีคุณครูท่านอื่นเข้ามาก็จะได้ออกไปทำงานในสาขาที่เราจบมาจากสามเดือนนะครับที่ได้ตั้งเป้าเอาไว้นะครับกลายเป็นสามปีซึ่งระยะเวลาผ่านไปเร็วมากนะครับทำให้รู้สึกว่าตัวของเราเนี่ยอยากจะเป็นครูละ นะครับจิตวิญญาณความเป็นครูเนี่ยมาอยู่ในตัวของเราแล้วนะครับก็เลยเป็นครูมาจนถึงปัจจุบันนะครับ โรงเรียนเนี่ยจะเป็นลักษณะรับเลี้ยงเด็กกำพร้าและก็เด็กยากจนเด็กที่ขาดแคลนทุนทรัพย์นะครับอาจารย์ท่านนี้ท่านเป็นผู้ที่ตั้งใจมากนะครับเกี่ยวกับการรับเลี้ยงเด็กกำพร้านะครับแต่ละวันเนี่ยก็จะเลี้ยงอาหารสามมื้อฟรีนะครับและก็ไม่มีการเก็บค่าเล่าเรียนค่าอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับเป็นการกุศล ร้อยเปอร์เซ็นต์ วันแรกนะครับที่ผมได้เข้าไปเป็นครูที่นั่นนะครับทางต้นสังกัดนะครับได้ส่งหนังสือมาเชิญไปอบรมนะครับเรื่องของการพัฒนาหลักสูตรของสถานศึกษานะครับตกใจเหมือนกันนะครับว่าหลักสูตรคืออะไรไม่เคยรู้มาก่อนนะครับพอไปอบรมปุ๊บในห้องประชุมก็พูดคุยเรื่องหลักสูตรผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยรู้สึกว่ากลัวแล้วก็อยากจะออกจากห้องประชุมแล้วก็กลับไปที่โรงเรียนพร้อมกับอาจารย์ผมก็ได้ออกมาจากห้องประชุมแล้วก็คุยกับอาจารย์นะครับว่าไม่ไหวนะครับไม่กล้าเนื่องจากว่าสิ่งที่เรามาอบรมเนี่ยเราไม่เคยผ่านจุดนี้มาก่อนทำให้ผมเนี่ย ร้องไห้แล้วก็เดินออกมาจากห้องประชุมนะครับ แล้วก็อาจารย์บอกว่าถ้าจะกลับก็กลับกับรถเลยนะครับ แต่ถ้าสู้ก็อยู่ต่อ ซึ่งพอผมได้ยินคำนี้ปุ๊บผมก็เลยเปลี่ยนใจ ก็เลยตัดสินใจว่าโอเค อยู่ก็แล้วกันนะครับ หลังจากวันนั้นนะครับ ผมก็ได้อบรม และก็เก็บประสบการณ์นะครับ เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของความเป็นครูนะครับ วิชาชีพครูต่างๆนะครับ ก็เลยทำให้ผมมาอยู่ในด้านของการศึกษาในวันนี้นะครับ ถ้าวันนั้นผมถอดใจกลับบ้านกับพร้อมกับอาจารย์นะครับ ผมก็อาจจะไม่ได้มาอยู่ในวงการศึกษาในวันนี้ครับ ทักษะในด้านของเศรษฐศาสตร์เนี่ยมันจะมีอยู่ศาสตร์หนึ่งนะครับ คือการบริหารจัดการนะครับ ส่วนนี้จุดประกายความอยากที่จะเป็นผู้บริหารนะครับ ในเรื่องของการศึกษา เนื่องจากว่าการบริหารธุรกิจกับบริหารการศึกษาเนี่ยก็คล้ายคลึงกันนะครับ แค่เราเปลี่ยนสายจากในเรื่องของ การเงินมาสู่ในเรื่องสายของการศึกษา คือสามารถที่จะ apply นำมาประยุกต์ใช้ได้ ผมได้มาเป็นผู้บริหารโรงเรียนคนที่สอง ท่านแรกเนี่ยท่านได้มีปัญหาทางด้านสุขภาพนะครับ เลยลาออกไปแล้วก็ผมได้มาเป็นผู้บริหารแทนในส่วนนั้นครับ โรงเรียนพิรยานาวินกองหินวิทยายะลานะครับ เป็นสาขาที่สองนะครับ เรามีสาขาใหญ่อยู่ที่อำเภอโคกโพนะครับ ตำบลปากล่อ ที่สาขาใหญ่เนี่ยก็มีโปรแกรมต่างๆ เยอะแยะมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมกีฬานะครับ โปรแกรมภาษาอังกฤษ อีกเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็ท่านผู้รับใบอนุญาต ท่านดอกเตอร์มูฮัมหมัดอัสมีอบูบากานะครับ ท่านเป็นผู้รับใบอนุญาต และก็ผู้จัดการนะครับ ได้มีความคิดนะครับที่จะเปิดโรงเรียนที่เน้นเป็นภาษาอังกฤษ โดยเฉพาะเลยแยกออกมาเปิดที่สาขาที่สองนะครับที่ยะลา ในปัจจุบันนะครับภาษาอังกฤษถือว่าเป็นภาษาที่สำคัญมากๆนะครับ เป็นภาษาสากลที่ใช้ในการ สื่อสารกันทั่วโลก โรงเรียนเลยเปิดสาขานี้เพื่อเป็นทางเลือกให้กับท่านผู้ปกครองนะครับ ที่อยากจะให้บุตรหลานได้มีความสามารถทักษะภาษาอังกฤษนะครับ และก็ในต่อๆไปนะครับ โรงเรียนก็จะเปิดอีกหลายๆภาษานะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาษาจีนนะครับ ภาษาอาหรับ แต่ณตอนนี้ก็คือเน้นในส่วนของภาษาอังกฤษ โรงเรียนพิรยานาวินของเราเนี่ยมีปรัชญาอยู่ที่ว่า Education for a better future คือการศึกษาเพื่ออนาคตที่ดีกว่า ซึ่งจะเห็นว่าเด็กๆเนี่ยถ้าเข้ามาสู่ในระบบการศึกษาเนี่ยเมื่อเขาเติบโตขึ้นเนี่ยเขาก็จะมีความรู้มีทักษะและก็ความสามารถในด้านต่างๆนะครับที่จะนำไปใช้ในอนาคต และก็พยายามที่จะให้การเรียนการสอนที่โรงเรียนเนี่ยตอบสนองกับทักษะต่างๆในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เพื่อที่จะให้ผู้เรียนเนี่ยได้ดำรงชีวิตอยู่ในสังคมในโลกปัจจุบันเนี่ยได้อย่างมีประสิทธิภาพ และก็ความมุ่งมั่นและก็ความตั้งใจ สามารถที่จะอยู่กันในสังคมอย่างมีความสุขครับ เนื่องจากว่าท่านผู้รับใบอนุญาตนะครับ ดอกเตอร์มูฮัมหมัดอัสมี อบูบากาเนี่ยท่านเป็นผู้หนึ่งที่ชอบและก็สนับสนุนในเรื่องของกีฬาในปัจจุบันเนี่ยกีฬาได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับที่โรงเรียนเนี่ยก็จัดโปรแกรมกีฬานะครับโดยเฉพาะกีฬาฟุตบอลตอนนี้ก็ไปคว้าแชมป์ในระดับจังหวัดในระดับสามจังหวัดและก็ระดับภาคใต้มาเยอะมากมายพอสมควรนะครับท่านเนี่ยพยายามที่จะปั้นนักฟุตบอลนะครับไปสู่นักฟุตบอลมืออาชีพนะครับซึ่งตอนนี้ก็ได้จัดตั้งเป็นสมาพันธ์ต่างๆนะครับที่จะมาสนับสนุน support นักเรียนในด้านของกีฬาฟุตบอลอย่างเต็มที่ครับในเรื่องของอัลกุรอานนะครับก็ไม่ทิ้งนะครับและก็ให้ความสนับสนุนเช่นเดียวกันนักกีฬาฟุตบอลของโรงเรียนพิรยานาวินคลองหินวิทยาเนี่ยจะเป็นนักเรียนที่เป็นนักเรียนฮาฟิสนะครับเป็นนักเรียนที่ท่องจำอัลกุรอานนะครับซึ่งทั้งสองสายนี้ก็สามารถที่จะควบคู่กันไปนักกีฬาฟุตบอลเนี่ยเป็นนักกีฬาที่มีอัลกุรอานอยู่ในหัวใจเวลาที่เล่นฟุตบอลสามารถที่จะควบคุมอารมณ์นะครับควบคุม ลักษณะของความก้าวร้าวได้นะครับตอนเช้า ตื่นมาก็มีการท่องจำอัลกุรอานและก็ออกมาซ้อมนะครับซ้อมเสร็จก็ท่องจำอัลกุรอานหมุนเวียนอย่างนี้กันต่อไปนะเป็นวงจรครับ ในปัจจุบันเนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งนะครับก็คงยังจะต้องพัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะครับอีกประการหนึ่งของโรงเรียนที่จัดการศึกษานั่นก็คือเราเน้นคุณภาพนักเรียนที่มาเรียนที่นี่ก็คือจะต้องมีคุณภาพตามที่โรงเรียนตั้งเป้าเอาไว้นะครับและก็ถือว่าตอบโจทย์กับผู้ปกครองและก็ผู้ที่ให้ความสนใจในปัจจุบันเนี่ยเป็นอย่างมากนะครับ นักเรียนทุกคนที่เข้ามาเรียนในโรงเรียนก็จะต้องเรียน วิชาสามัญด้วยและก็ศาสนาด้วยและก็ที่เน้นอีกอย่างหนึ่งก็คืออัลกุรอานก็คือนักเรียนจะต้องสามารถอ่านและก็ท่องจำอัลกุรอานด้วยนะครับตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่ระดับอนุบาลนะครับระดับอนุบาลเล็กๆเนี่ยก็ให้ท่องจำซูเราะห์สั้นๆนะครับให้ได้ตามที่โรงเรียนได้กำหนดเอาไว้และถ้าเกิดว่าเป็นเด็กโตนะครับก็จะต้องมีการท่องจำอัลกุรอานเป็นยุสเป็นซูเราะห์ไปนะครับ ก็ขอฝากโรงเรียนพิรยานาวินคลองหินวิทยาไว้ด้วยนะครับทั้งสาขาที่หนึ่งสาขาที่สองนะครับและก็ที่จริงเรามีอีกสาขาหนึ่งอยู่สาขาที่สามอยู่ที่เขื่อนบางลางก็ตอนนี้โรงเรียนพยายามจัดการเรียนการสอนเพื่อที่จะให้ตอบโจทย์กับท่านผู้ปกครองมากที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีนะครับกีฬาและก็ในเรื่องของศาสนานะครับหากท่านใดสนใจก็สามารถที่จะเข้ามาร่วมงานกับเราได้นะครับแล้วก็อาจจะเข้ามาปรึกษาหารือหรือว่าแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเราได้นะครับทางโรงเรียนก็ยินดีต้อนรับทุกๆท่านครับ
เป็นยังไงบ้างคะกับคลิปวิดีโอที่จบไปหวังว่ารายการของเรานะคะ จะสร้างแรงบันดาลใจกำลังใจแล้วก็แนวคิดดีๆในการใช้ชีวิตนะคะ ถ้าใครมีแนวคิดดีๆ หรือมีเรื่องราวดีๆ อยากจะส่งต่อก็ติดต่อมาได้ในรายการเราเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ